ต่อไป นะครับก็เป็นกลุ่มลัคนาราศีธาตุดิน นะครับ กลุ่มลัคนาราศีธาตุดินจะประกอบไปด้วยลัคนาราศีมังกรต้นธาตุดินลัคนาราศีพฤษภกลางธาตุดินลัคนาราศีกันย์ปลายธาตุดิน จะขอเริ่มที่ลัคนาราศีมังกรก่อนเลยต้นธาตุดินตั้งใจฟังให้ดี ลัคนาราศีมังกร นะครับลัคนาราศีมังกรต้นธาตุดิน นะ ฮะ ลัคนาราศีมังกรคุณมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือน ดาวเสาร์โยกหน้าลัคนาราศีมังกรดาวราหูเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการเงิน นะฮะดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนที่สี่ได้อุจจาภิมุข นะครับแต่ดาวอาทิตย์ ที่กำลังจะขยับย้ายในวันที่15มิถุนายนจะย้ายไปอยู่ในเรือนอริ แล้วก็ดาวพฤหัสก็เป็นอริอยู่แต่เป็นคู่มิตรอยู่ นะครับแล้วก็ดาวพุธจะไปอยู่ในเรือนอริด้วย ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับจะมีภาระในเรื่องของงานค่อนข้างจะมากนะ มีใครลัคนาราศีมังกรบ้าง ภาระในเรื่องของงานค่อนข้างจะมากอยู่ นะครับค่อนข้างจะมากอยู่ นะครับต้องมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องจัดการทำให้สำเร็จ นะครับแล้วก็เป็นชาวลัคนาราศีมังกรเองนะครับที่งานแย่ก็จริงแต่เป็นช่วงจังหวะที่ ดวงการงานก็จะมีความก้าวหน้าดีกว่าเดิม นะครับก้าวหน้ากว่าเดิมมีความสำเร็จ กว่าเดิมนะครับนะ ชาวลัคนาราศีมังกรดาวพุธเดินเข้าเรือนอริ นะครับแต่ก็มีศัตรูในงานด้วยเหมือนกัน อย่าไปไว้ใจกับใครมากเกินไป นะครับจะเป็นเพื่อนเป็นใครก็ตามก็อย่าไปไว้ใจมากเกินไป เรื่องบางเรื่องเป็นความลับก็อย่าไปพูดไปเผยให้ใครฟัง เพราะดาวพุธไปอยู่ในเรือนอริจำเป็นต้องระวังสิ่งเหล่านี้อยู่เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งนะครับต้องบอกว่าชาวลัคนาราศี มังกร นะครับ จะรับผิดชอบงานหลายสิ่งนะครับหลายอย่าง นะครับ นะฮะ จ้างร้อยเล่นพันจ้างหมื่นเล่นแสนอย่างเงี้ย ทำเยอะไปหมดเลย นะชาวลัคนาราศีมังกร นะครับแล้วก็ระวังจะมีเรื่องจุกจิกขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่บ้าง นะครับแต่สุดท้ายแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี สิ่งที่มังกรจะต้องระวังคือเรื่องของคำพูดเพราะดาวพุธเดินอยู่ในเรือนอริ นะอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของตนอย่าไปยุ่งอย่าไปเกี่ยวข้อง อย่าไปยุ่งอย่าไปเกี่ยวข้อง เลี่ยงได้จะดี บางอย่างก็เป็นปัญหาที่เรา มันไม่ได้เกี่ยวกับเราก็ไม่ต้องไปอะไรกับแม่งมากนัก นะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกร นะแต่เรื่องการเงินนะถือว่ายังส่งผลดี มีเงินมีทองเข้ามาตลอดนะชาวลัคนาราศีมังกรขอให้สบายใจได้ นะครับมีเงินมีทองเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยได้ตลอดนะชาวลัคนาราศีมังกรขอให้สบายใจได้ แต่ก็เป็นช่วงที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยพอสมควรแต่การเงินยังไงก็ไม่เดือดร้อนหรอก มั่นใจเพราะว่าดาวราหูเป็นเกษตราธิบดีตำแหน่งตรงเนี้ย เงินจะเดือดร้อนได้ยังไงเล่านะฮะเดี๋ยวก็จะได้จากตรงโน้นตรงนี้มีลาภผลพิเศษเข้ามาอยู่เสมอ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับสบายใจได้กับดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังมิถุนายน ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังมิถุนายน 2568 นะ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากนะครับตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านสีแดงแล้วก็ทาง TikTok นะ ท่านใดเข้ามาที่หลังเลยของตัวเองไปแล้วก็ไปฟังย้อนหลังได้ทางบ้านแดงนะ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นดาวเกตโคจรเล็งลัคนาอยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย ให้ระวังความรักแบบแปลกๆนะครับรักแบบที่เราไม่คิดว่าเอ้ยมันจะมาชอบกันได้อะไรอย่างนี้เข้ามามีความเป็นไปได้อยู่ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับความรักก็ยังดำเนินไปได้ดี ใครที่มีความไม่เข้าใจหรือ ไม่แฮปปี้มาก่อนหน้านี้ก็น่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียิ่งขึ้น นะนี่คือชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ นะ คือมังกรน่ะผมอยากจะบอกแบบนี้ว่าดาวหลักๆเนี่ยมันเดินดีแต่มันมีดาวที่เดินอยู่ในภพไออริอยู่ก็คือดาวพุธ ดาวพฤหัสแล้วก็ดาวอาทิตย์ ก็สงบปากสงบคำนิดนึงอย่าไปวิจารณ์อะไรกับใครมากอะไรที่ไม่ต้องพูดพูดไปแล้วติดลบ ก็ไม่ต้องไปสื่อสารไม่ต้องไปพูดเลยดีที่สุด นะ เดี๋ยวผมขอไป หยิบของแป๊บหนึ่งนะแป๊บเดียวแป๊บเดียว ถัดจากชาวลัคนาราศีมังกร ต้นธาตุดินก็มาถึงชาวลัคนาราศี พฤษภลัคนาราศีพฤษภนะครับกลางธาตุดิน มีท่านใดลัคนาราศีพฤษภบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยนะ ท่านใดลัคนาราศีพฤษภบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยค่ะ นะลัคนาราศีพฤษภกลางธาตุดินนะ ลัคนาราศีพฤษภดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลัง256ครึ่งเดือนหลังมิถุนายน2568ดาวหลายดวงไปชุมนุมอยู่ในเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภ เป็นช่วงที่ดวงชะตาในเรื่องของการเงินจะขยับเปลี่ยนแปลงดีขึ้นมาก นะถ้าดีขึ้นอยู่แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอีก นะฮะจะมีลาภผลการเงินที่ดีเข้ามานะเพราะว่าดาวไปชุมนุมอยู่ในเรือนการเงินหลายดวง นะฮะดาวไปชุมนุมอยู่ในเรือนการเงินตั้ง3ดวงหนึ่งในนั้นคือดาวพุธ เป็นเกษตราธิบดี2คือดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณและ3เป็นดาวอาทิตย์ นะครับมีโอกาสจะได้เงินได้ทองมีลาภผลการเงินที่ดีเข้ามา นะครับมีความ happy ในเรื่องเงินเงินทองทองมีข่าวดีมีโชคดีในเรื่องของการเงิน แต่ดาวเจ้าตัวของคุณคือดาวศุกร์นั้นยังโคจรเป็นวินาศอยู่ ช่วงนี้จะจิตตกได้ง่าย นะจิตตกได้ง่ายมักจะมีเรื่องทำให้ขุ่นมัวและไม่ค่อยสบายใจเสมอ ระวังปากเสียง กับพี่น้องหรือปากเสียงหงุดหงิดจุกจิกภายในบ้าน ระวังสุขภาพผู้ใหญ่ นะเพราะดาวเจ้าตัวไปเป็นวินาศอยู่เนี่ย นะฮะแล้วก็ดาวเสาร์โยกหลังดาวเกตโยกหน้าเนี่ยก็ระวังสุขภาพผู้ใหญ่หรือปากเสียงเรื่องหงุดหงิดภายในบ้านหน่อยก็แล้วกัน นะนี่คือชาวลัคนาราศีพฤษภแต่ช่างแม่มเถอะเพราะว่าดาวเรื่องการเงินมันเดินดีฉะนั้นคุณจะ happy จะเฮงในเรื่องของการเงิน หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะครับแต่ช่วงนี้ขับรถขับราระวังนิดนึงนะ นะครับแต่ภาพโดยรวมๆก็ถือว่าส่งผลดีไม่น้อยมีความสำเร็จไม่น้อยโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังมิถุนายน ส่วนในเรื่องของการงานนั้นนะครับมันมีความสำเร็จไปบางส่วนแต่ก็มีบางส่วนที่กำลังจะทำให้มันสำเร็จหรือกำลังจะทำให้มันดีขึ้น แต่นะครับมันก็มีอุปสรรคอยู่บ้างในช่วงเวลาตรงนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทำงานลุยงานได้ไม่ค่อยเต็มที่ นะแล้วก็บางทีมันก็เหมือนกับมันจะทำอะไรแล้วมันติดติดบ้างด้วยองค์ประกอบด้วยบุคลากรด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่ก็เอาเถอะนะยังไงก็มีเงินมีทองเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยได้ตลอดสบายใจได้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้น นะครับ ช่วงครึ่งเดือนหลังมิถุนายน นะครับยังไม่ค่อย happy นักในช่วง เขาเรียกอะไรอ่ะจากช่วง15ถึง20อะไร21 22เนี่ยยังไงไม่ค่อย happy นัก แล้วก็รอดาวขยับอีกทีหนึ่งนะครับจะมา happy ขึ้นในช่วงปลายเดือนมิถุนายนความรักน่าจะ happy ขึ้น ฉะนั้น15ถึง20กว่าๆเนี่ยยังไม่ค่อย happy นักแต่พอ20กว่าๆไปถึงปลายเดือนความรักจะ happy ขึ้น นี่คือชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับ แต่ภาพโดยรวมๆต้องพูดอีกครั้งหนึ่งถือได้ว่าการเงินการทองโคจรไปในทิศทางที่ดีมากมีความสำเร็จมีสิ่งที่ทำให้คุณเองนั้น happy นานับประการทีเดียว นะ และชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับ นะ ใคร นะครับที่ นะครับ กำลังจะเริ่มอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆนะฮะเริ่มทำอะไรใหม่ๆน่าจะสำฤทธิ์ผลขึ้นในช่วงปลายเดือน มิถุนายนนะครับกับดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังมิถุนายน ถัดจากลัคนาราศีพฤษภก็มาถึงชาวลัคนาราศีกันปลายธาตุดิน ลัคนาราศีกันปลายธาตุดินมีท่านใดลัคนาราศีกันบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยนะคะ ลัคนาราศีกันปลายธาตุดินนะมีใครลัคนาราศีกันบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยเถอะ นะลัคนาราศีกันนะปลายธาตุดินนะคะพิมพ์ขึ้นมาให้ด้วย ให้ไวให้ไวอย่าให้เรียกหลายเที่ยว <laughs> นะลัคนาราศีกันปลายธาตุดินนะครับนะดวงชะตา จะเป็นอย่างไร นะตั้งใจฟังให้ดี นะครับ ลัคนาราศีกันคุณมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน นะลัคนาราศีกันคุณมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวพุธ นะครับได้โคจร นะครับอยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนการงาน นะครับ เท่ากับดาวเจ้าตัวไปเป็นเกษตราธิบดีในเรือนการงาน ชาวลัคนาราศีกัน คุณจะมีโชคดีในเรื่องของการงานเข้ามานะครับเอ๊ะทำไมทางบ้านสีแดงมันค้างอยู่บ้านสีแดงได้ยินผมชัดไหมได้ยินชัดกดเลข9มาให้หน่อยนะบ้านสีแดงนะ จะมีข่าวดีมีโชคดีในเรื่องของการงานเข้ามา ใครที่รองานอยู่จะได้งานนะใครที่รองานอยู่จะได้งาน ใครที่กำลังทำโปรเจกต์ใดๆอยู่แล้วรอให้มันสำเร็จ รอการทำต่อก็จะมีความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ นะครับชาวลัคนาราศีกันรวมๆแล้วเนี่ยมีแต่ข่าวดีทั้งนั้นหลายอย่างหลายประการด้วยกัน แต่ไอ้ที่ต้องระวังก็มีเหมือนกันแหละนะเดี๋ยวบอกให้ฟังแต่ว่าเป็นช่วงจังหวะที่การเงินจะดี นะฮะการเงินจะขยับดีขึ้นแต่ก็มีรายจ่ายเยอะอยู่ นะครับมีรายจ่ายเยอะอยู่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพตัวเองสุขภาพผู้ใหญ่ แต่การเงินในภาพรวมก็จะดีขึ้นแล้วก็ชาวลัคนาราศีกันจะมีข่าวดีในเรื่องของงาน ข่าวดีเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน ข่าวดีในเรื่องของลูกค้าที่เข้ามา support ในเรื่องของงาน ข่าวดีจากผู้ใหญ่ที่เข้ามาเกื้อหนุนในเรื่องของงาน นะครับ ด้วยเหตุผลทางโหราศาสตร์ตามรอบวงโคจรของดวงดาวฉบับซินแสหมิงก็บอกได้เลยว่างานจะขยับดีขึ้น ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนล้วนแล้วแต่จะเป็นข่าวดีเรื่องงานและการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วย ส่วนในเรื่องความรักจะบอกว่าดีก็ยังไม่ได้บอกว่าเสียเลยก็ไม่ใช่มันก้ำก้ำกึ่งกึ่ง ดูเหมือนว่าชาวลัคนาราศีกันนั้น นะครับอยากจะมีคู่ก็อยากไอ้กลัวก็กลัว นะครับแต่ว่าดาวที่โคจรอยู่ในลักษณะนี้ มันมีโอกาสที่คุณจะพบรักจากงานที่ทำอยู่ จากการที่เข้าไปเกี่ยวข้องในงาน หรือจากใครคนหนึ่งที่เราเคยเห็นเคยคุยเคยพบทางโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กก็มีความเป็นไปได้ นี่คือชาวลัคนาราศีกัน นะคะชาวลัคนาราศีกันครึ่งเดือนหลังมิถุนายน 2568 นะ ถึงบอกไงว่าดาวมันเดินดีหลายดวงเหลือเกินแสดงว่ามันน่าจะมีอะไรที่ดีๆหลายอย่างเข้ามานะครับเพราะดาวมันเดินดีเอ้าบ้านสีแดงนะครับ ช่วยกดเลข9ทักทายมาหน่อยเหมือนกับมันค้างๆหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ นะบ้านสีแดงช่วยกดให้หน่อยนะครับ นะฮะ นะฮะว่าเลข9ให้หน่อยว่าเอ้ย มันเคลื่อนไหวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมจะได้รู้เนี่ยเพราะมันหน้าค้างหน้าจออยู่ตั้งพักนึงเนี่ย มันไม่เคลื่อนไหวไปไหนเลยอะไรของมันวะ เดี๋ยวนะ นะฮะเดี๋ยวผมดูซิว่ามันเคลื่อนไหวไหม
ไหวไหม
อ่ะมันก็เคลื่อนไหวอยู่นี่ อ๋อเขากด9มาแล้วผมไม่แบงซื้อผมไม่ซื้อบื้อไม่เห็นเองอ่ะเขากดกันมาแล้วแต่ว่าหน้าจอที่ไลฟ์สดอยู่มันไม่ไป นะฮะเห็นแล้วเนี่ยคุณเจก็กดมาให้ผมด้วยก้าวหน้าก้าวหลังด้วยม้วนอีหลีนะฮะ คุณทรงยศก็กด9ให้ผมด้วยโอ้โหนี่หน้าจอนี้มันไปแต่หน้าจอเดิมมันค้างไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่นะฮะนะครับนะเอ้า ถัดจากชาวลัคนาราศีกันปลาย